เจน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  โอ้ดีใจดีใจ ดีใจเหรอ ดีใจหลวงปู่มาแล้วเร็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 ว อืมยังไง สนใจอะไรอยู่สนใจอะไรสนใจอะไรสนใจอะไร อืมอืม อืม โอ้ ใจไปแล้วหลวงปู่เดินกันเลย เดินเลยเด้อ เช้าวันนี้อากาศก็เย็นสบาย จะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ มีหมอกลงประปรายครับ ช่วงนี้ก็หลังออกพรรษามาก็มีเทศกาลงานบุญ มีงาน กฐิน กฐินถึงถึงสิบ สิบห้าค่ำเดือนสิบสองไปเพ็ญเดือนสิบสองก็ลอยกระทง หลังจากนั้นจากถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสองก็หมด หมดระยะเวลา ที่จะทอดกฐินนะ ก็จะเป็นช่วงลอยกระทง หลังจากลอยกระทงก็เข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาว ก็จะเข้าสู่การท่องเที่ยวแหละ ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวรับบรรยากาศ หน้าหนาวกันนะ เทศกาลการท่องเที่ยว งานการต่างๆก็จะเจอกันช่วง ช่วงปลายปีนี้แหละนะ ช่วงลอยกระทงไปจนถึง ปลายปี ถึงต้นปีหน้ารับปีใหม่ประมาณนั้นเนาะ นั่นคือเป็นเรื่องของทาง เรื่องของทางโลก ส่วนพระหลังจากออกพรรษาแล้วก็จาริกธรรมไปเรื่อยๆ หลังจากเอ่อทอดกฐินเสร็จนะ ก็จะจะจาริกแสวงบุญแสวงธรรมไป ในที่ต่างๆเพื่อ การปฏิบัติ แห่งความสงบ แห่งความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย ของหลวงปู่ก็จะมีโอกาสไปหลายๆที่อยู่นะ ไปกราบสักการะครูบาอาจารย์ไป เยี่ยมญาติธรรมและเข้าเข้าเข้าสู่ ระบบการ อบรมสัมมนาศึกษาธรรมะ ในสถานที่ต่างๆในวัดวาต่างๆพระก็จะเข้าปฏิบัติธรรมปฏิบัติเข้ากรรม ในสถานที่ต่างๆ เจนเจน เจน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 มาลองพูดแล้วไม่เห็นบุญหลวงวันนี้ หลวงไม่มานะ เจนเจนกินอาหารและเจนเจน เจนเจนวิ่งถนนรถจะชนหลายรอบแล้วเนี่ย กินอาหารได้แล้วนะกินเยอะๆกินเยอะๆเจนเจนไม่เห็นบุญหลวงเลยไปไหนไม่รู้บุญหลวง บุญหลวงไม่มาเจนเจนกินอาหารได้แล้ว กินเยอะๆกินเยอะๆแข็งแรงแข็งแรง เจนเจนกินคนเดียววันนี้ไม่มีใครมาแย่งเลยสบายใจเนาะ บุญหลวงก็ไม่เห็นวันนี้บุญหลวงไปไหนไม่รู้ กับการทำบุญ ทำด้วยใจการให้ทาน เราก็ให้ด้วยความ เมตตา ทำแล้วเรามีความสุขมีความสุขใจแล้วก็ทำ ทำด้วยความตั้งใจด้วยจิตเมตตา ก็เกิดความสุข หลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาสอนให้เรามีทานศีลและภาวนา ทานคือการให้ทานแบ่งปัน ต่อผู้อื่น ไม่ว่าคนและสัตว์เราก็ให้แบ่งปันกันไป การให้ก็ทำให้เกิดความสุข กับตัวเราผู้ให้ ผู้ให้สุขใจ ผู้รับสุขใจผู้ให้มีสุข ทุกคนทุกชีวิต เกิดมาล้วนปรารถนาซึ่งความสุข แต่ความสุขของแต่ละคนแต่ละท่าน ก็มีไม่เท่าเทียมกันนะ บางคนเกิดมา ก็มีความสุขตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงหมดอายุขัย แต่บางคนเกิดมาก็ ไม่มีความสุขเลยตั้งแต่แรกเกิด เจ็บป่วยพิกลพิการเป็นนู่นเป็นนี่ครับก็ แต่ละชีวิตจะมีความสุขไม่เท่ากัน ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับกับกรรม กรรมของแต่ละคนแต่ละท่านมีไม่เหมือนกัน ดังพุทธภาษิตตรัสไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ดังนั้นผู้ที่ปรารถนาเรื่องความสุข ก็ต้องหมั่น สร้างคุณงามความดี ปฏิบัติ ให้ทาน รักษาศีลและภาวนา ศีลถ้าผู้ใดมีศีล รักษาศีลปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนามีอยู่ห้าข้อเท่านั้นศีลห้า ห้าข้อกันนั้นนะปฏิบัติง่ายๆครับ ทานศีลภาวนาคือศีลห้า ถ้าชุมชนใดบุคคลใด ในชุมชนนั้น เป็นผู้มีศีล สังคมนั้นจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราไม่ต้องกังวลว่าใครจะมา เข็นฆ่า ฆ่าทำร้ายชีวิตซึ่งกันและกัน ไม่ต้องห่วงกังวลว่าใครจะมา ลักขโมย สิ่งของของเรา ไม่ต้องห่วงกังวลว่าใครจะมาผิดลูกผิดเมียเราไม่ต้องห่วงกังวลว่าใครจะมา พูดปดโกหกหลอกลวงเรา และไม่ต้องห่วงกังวลว่าใครจะมา สร้างความวุ่นวายให้เกิด ความวุ่นวายในสังคมนะ เพราะทุกคนเป็นผู้มีศีลนะศีล ถ้ารักษาศีล ชุมชนนั้นจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ครับเราก็เป็นชาวพุทธเนาะ ปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา สาธุชนทุกคนทุกท่าน สามารถปฏิบัติได้ ทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความตั้งใจ ปฏิบัติ ตามหลักธรรม อยู่ที่บ้านเราก็ทำความดีได้ อยู่ที่ไหนก็ทำความดีได้ ความดีอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ผู้ใดทำผู้นั้นเป็นผู้ได้ ผู้ใดสร้างผู้นั้นเป็นผู้ได้ สร้างในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีใจปรารถนาในสิ่งที่ดี ทำแล้วไม่เบียดเบียน ผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เราก็มีความสุข กับสำหรับคลิปวันนี้หลวงปู่ขอ นำภาพบรรยากาศยามเช้านี้ให้กับทุกท่านได้รับชม ขอไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีจิตเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลาย มีจิตใจเป็นกุศล ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ วันนี้หลวงปู่ก็มีภารกิจไป ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ออกภารกิจ ช่วงเช้าก็ดูแล วัดวารามในวัดนี้นะครับ ช่วงปลายปีนี้ก็จะมี งานบุญต่างๆ หลังจากลอยกระทงแล้วก็จะออกจาริกละ จาริกไปทางที่ต่างๆ ในแต่ละวัดก็จะมีการจัดงาน เข้าปริวาสกรรม งานปฏิบัติธรรมนะ หลายๆที่หลวงปู่ก็ปฏิบัติมาทุกๆปีนะ ปีนี้ก็จะไปเช่นเดิมครับ เดินจาริกบ้าง ช่วงก่อนนั้นเดินไม่ได้ขึ้นรถ <laughs> เดินไป เคยเดินตั้งแต่ลำปางถึง สุราษฎร์ธานี ใช้เวลาหนึ่งเดือนเดินไปนู่นนะ ปัจจุบันนี้ก็ ถ้าเดินไปเรื่อยๆวันละ สิบกิโล สิบกิโลเมตรก็เดินได้อยู่ ถ้าเรามาเดินแบบไม่ได้รีบรีบร้อนเดินไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นปรากฏนอน ตามถนนหนทาง ก็เลยการปฏิบัติ การปฏิบัติเดินธุดงค์เดินธรรมจาริก ธรรมยาตรา ก็จะได้เกิด บุญบารมีที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านเนาะขอบุญกุศลทั้งหลายที่หลวงปู่ได้ปฏิบัตินี้จง ส่งผลยัง สาธุชนทุกคนทุกท่านที่ติดตาม ชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาก็ขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวเราติดตามชมคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง น้องยันจังก็เดินตามมา ไม่ทิ้งเลยเนี่ย เป็นลูกศิษย์ไปด้วยกันไหมลูก เดินธุดงค์ไปด้วยกันเหรอ ตอนนี้ยังไม่ไปเนาะเดี๋ยวหลังจะออกกระทงไอ้เราจะไอ้ออกลอยกระทงแล้วก็เดิน แต่จะเล็กนะ แต่สมัยนี้ ก็เอาอยู่ที่สะดวกว่า เราจะอธิษฐานจากตรงไหนไปตรงไหนได้ ก็ไม่ต้องเดินตลอดเส้นทางก็ได้ ขึ้นรถบ้าง เดินบ้างนะครับ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง